นี่นะคะก็เป็นอ่า บริเวณทางบ้านคัวจะไปบ้านหนองบัวนะคะ มี จริงๆแล้วเป็นถนนทางที่จะเข้าไปตลาดจากบ้านคัวไป ตลาดท่าวังผานะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนปกติเป็นนานะคะ ตอนนี้ ก็ ท่วม มิดนาหมดแล้วนะคะ แล้วก็ท่วมถนนด้วย ก็มีที่กั้นถนน นะคะ ก็ไม่ให้ผ่านอยู่แล้วนะคะ ทางด้านนู้นด้านหน้าที่น้ำท่วมไปทางด้านนู้นจะเป็นทางบ้านดอน ดอนแก้ว แล้วก็เป็นบ้านหนองบัว แล้วก็ต่อไปบ้านท่าค้ำก็ถึงจะออกไปที่ตลาด เทศบาล ท่าวังผานะคะ ตอนนี้ก็ โอ้โห คือ น้ำเยอะ <laughs> น้ำเยอะมากนะคะ น้ำเยอะมาก อ่ะตอนนี้เลี้ยวรถกลับไปนะคะ ก็ ไปทางหันหน้ามุ่งหน้าไปทางบ้านคัวนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า เอ่อเดี๋ยวถึงด้านหน้าที่บริเวณที่มีจุดเอ่อตู้ยามป้อมป้อมยามนะคะ จะเป็นสามแยกที่เลี้ยวขวาไป ได้นะคะ ก็จะไปทางโรงเรียนหนองบัวพิทยาคม แล้วก็ บ้านเมตตาธรรม แล้วก็เป็นสวนอาหารไวคาเฟ่นะคะ ไปหรือว่าไปไวชิลรีสอร์ทนะคะ ก็ทางด้านบนนี้คือ สูงนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะยังไงก็ไม่ท่วม ก็อันนี้คือ ให้ระวังตรงนี้เป็นสามแยกแล้วนะคะ ถ้าตรงไปก็จะไปบ้านคัวนะคะ ถ้าด้านหน้าขึ้นจากสะพานไปก็จะมีกาดหรือมีตลาดอ่าขายกับข้าวสุกบ้านตลาดบ้านคัวนะคะ อันนี้คือเลี้ยวขวามา แล้วนะคะ ก็จะไป อ่าที่ บ้านเมตตาธรรมหรือว่าไปไว้ชิลรีสอร์ทตรงไปนะคะ ตรงไป สักอ่า สามสี่สี่ร้อยเมตร ก็ จะถึงหน้าหมู่บ้าน เมตตาธรรมนะคะ อากาศตอนนี้ฝนตกไม่หยุดเลยนะคะ ก็ โอ้ ตกเรื่อยๆเลยนะคะ ตั้งแต่สามทุ่มของเมื่อคืนมาแล้วนะคะ เมื่อคืน ช่วง กลางดึกนั่นคือฝนตกหนักมากนะคะ น้ำมันเลยขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะวันตั้งแต่ช่วงเช้า ชาวบ้านก็ รีบ ย้ายรถย้ายของนะคะ หรือว่าอพยพคน